ลูก
หนู259ค่ะ
159 กระแต
ใช่ ร้อยเท่ากันเลยค่ะ
159เท่ากันโอ้เท่ากันเด้มาดูเอื้อมแตะนะลูก9เอื้อมแตะได้เท่าไหร่ถอดสูตรได้ลูกถอด214นี้ เทฮ่องกงแอร์ไลน์ HK Express เนาะ208เท่านั้นจริงๆอ่ะถ้าไปกาตาร์ก็ลุ้นด้วยล่ะ214เมื่อกี้ ลุ้นเพราะปกติจริงๆกาตาร์เอา212แต่เขาชอบบอกแปะจริง214แต่คนว่าลุ้น
ได้แต่หนูจะสมัคร
เอาไปเลยจ้ะอ่ะมาตากระแต159เหมือนกันสองสามยืด เอ้ยยังอ่ะลูกยังไม่ถึง208อ่ะ อีกข้างหนึ่งไหมลอง ถ้าเวลาไปแล้วถ้าเกิดว่าข้างหนึ่งไม่ถึงหนูลองเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะ เผื่ออีกข้างหนึ่งจะได้มากขึ้น อืด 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 คือเกือบถึงอันนี้นิ้วกลางอ่ะถึง208แต่ว่านิ้วที่สั้นที่สุดยังไม่ถึง ออกกำลังกายไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่ออกกำลังกายอันนี้ทำยังไงทำไมเอื้อมแตะได้เยอะ
แบบว่ายืดตัวบ้างเวลาที่แบบอยากลองเอื้อมแตะอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอยืดตัวยังไงฝึกยืดตัวยังไง
ใช่ หนูจะบางทีหนูจะใช้แบบว่าอย่างนี้แล้วก็มีการแบบเนี้ย
อันไหนทำตามลูกทำตามเพื่อนดิ
บางทีใช้เสื้อโยคะแบบในการยืดให้เราไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ทำตามเพื่อนเราฝึกไปฝึก
แบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
บ่อยๆคือเส้นเราก็จะไม่ตึง
ถูกต้องเนาะโยคะจะช่วยได้
ได้ค่ะโค้ชได้ค่ะ
โอเค เนาะเดี๋ยวเดือนนึงมายืดให้คนดูนะ
ได้จ้ะ
โอเค ได้เนาะให้ส่งกำลังใจให้เพื่อนนะส่งกำลังใจให้น้องหน่อยนะ โอ้ คนน่ารัก